สวัสดีค่ะ คลิปนี้เซลล์เอจะพามาชมโตโยต้าอัลติสกันบ้างนะคะ ลูกค้าใครที่ตามหาโตโยต้าอัลติสนะคะ มือเดียวป้ายแดงวิ่งน้อยใช้งานน้อยของเรามีให้เลือกนะคะ ลูกค้ากว่า 30 คันเลยนะคะ ถ้ารวม 3 สาขานะคะ มีให้เลือกกว่า 50 เลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขากรุงเทพนะคะ ลูกค้าอยู่หนองจอกมีนบุรี สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ลูกค้า หน้าสนามบินนะคะ แถวแถวสนามบินสุราษฎร์นะคะ เข้ามาเส้นเลี่ยงเมืองนะคะ เข้ามาถนนตัดใหม่นะคะ ผ่านที่จะไปออกเซ็นทรัลได้นะคะ ของเราเข้ามากิโลเดียวนะคะ แถวมอตาปีเก่านะคะ สาขาสนามบิน อีกหนึ่งสาขาก็จะอยู่ในเมืองนะคะ สาขาสี่แยกตาปาน ใครที่สะดวกสาขาไหนได้หมดเลยนะคะ วันนี้ก็นำรถมาฝากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคันนี้ค่ะลูกค้าเป็น โตโยต้าอัลติสนะคะ 1.6G ปี 2019 นะคะ คันนี้นะคะน้องเอขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ โดยรวมรอบคันลูกค้าดูได้เลยนะคะ มีร่องรอยใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ เรารับประกันให้นะคะ ตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมเอามาคืนได้เลย คันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ภายในก็เป็นเบาะ two-tone นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นปี 2019 นะคะ ออกมาปลายปี จะได้ในส่วนของเบาะ two-tone นะคะ ฟิล์มเดิมรอบคันนะคะ ลูกค้า ด้านหน้าด้านหลังก็คือว่านี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวรถคือลูกค้าได้รถสวยแน่นอนนะคะ คันนี้ถ้าฟรีดาวน์ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ หรือใครอยากได้เป็นปี 2020 นะคะ ไมล์น้อยๆน้องเอก็มีให้นะคะ คันนี้เป็นปี 2020 ค่ะลูกค้านะคะ เลขไมล์ 58,000 เท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์ 1.6G นะคะ รถรับประกันความสวยเดิมมีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆ ชนหนักไม่เอามาขายค่ะลูกค้านะคะ มีแค่ร่องรอยสะเก็ดหินถลอกบ้างหัวมุมซ้ายมุมขวาแค่นั้นนะคะ ไม่เคยเห็นว่าชนหน้าชนหลังมานะคะ เราไม่ขายอยู่แล้วค่ะลูกค้านะคะ เน้นรถคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราเน้นขายออนไลน์ ลูกค้าออนไลน์บางคนก็ไม่เคยเห็นรถนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขายไปนะคะ วันรับรถรถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าไม่รับรถมันเสียเวลานะคะ คันนี้ได้ยางปี 2024 ค่ะลูกค้านะคะ นี่วิ่งยาวๆได้เลยนะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ ในส่วนของตัวรอบรถนะคะ ฟิล์มเดิมรอบคันค่ะ ปี 2020 นะคะ ขายเพียงนะคะ 529,000 บาทนะคะ คันนี้ไม่น้อย ใครเร็วใครได้นะคะ สนใจคันไหนก็ทักมาคุยทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ วนรอบคันให้ดูก่อนหนึ่งรอบ ถ้าปี 2020 ภายในจะมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้า ในส่วนของเชื้อเพลิงก็เติมได้ทั้ง 9195 นะคะ E85 ค่ะ ลูกค้าสามารถเติมได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ถ้าสนใจนะคะ สามารถทักมาได้นะคะ ยะลาปัตตานีน้องเอก็บริการส่งนะคะ มีจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย เงื่อนไขง่ายๆนะคะ ลูกค้าจองเข้าบัญชีบริษัท1,000เดียวนะคะ จัดไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกมารับรถน้องเอมีบริการส่งให้ ไปถึงรถไม่สวยไม่ตรงปก ลูกค้าสามารถยกเลิกได้เลยนะคะ น้องเอคืนจองให้เต็มจำนวนไม่ยึดสักบาทนะคะ หรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนคันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลในส่วนของลูกค้าออนไลน์นะคะ เพราะว่าของเราขาย มานานแล้วนะคะ ออนไลน์เน้นปากต่อปาก ลูกค้า3ชายแดนเราก็เยอะ พัทลุงหาดใหญ่สงขลามาออกกับเราก็เยอะนะคะ เพราะว่าของเราเน้นรถสวยคุณภาพ โดยเฉพาะรถบางคันบอกเลยเป็นรถประจำตำแหน่งค่ะลูกค้า วิ่งน้อยใช้งานน้อยนะคะ เลขไมล์แท้แน่นอน อย่างคันนี้ปี 20 แต่ไมล์ 140,000นะคะ อันติดเป็นรถ ที่ความเร็วความแรงสูง การเดินทางอยู่แล้วนะคะ ไมล์แสนกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ผู้บริหารบางท่านเขาไม่ได้ขับไปไหนไม่ได้ใช้งานนะคะ ไมล์ก็เลยน้อย เพราะฉะนั้นใครเร็วใครได้ อย่างคันนี้ปี 2020 1.6G นะคะ ไมล์ 140,000 ราคาก็จะถูกลงมานิดนึง ก็จะอยู่ที่นะคะ 59,000 บาท เพราะฉะนั้นใครอยากผ่อนเท่าไหร่ แจ้งสเปค แจ้งได้เลยนะคะ อยากผ่อนกี่บาท อยากได้คันไหนแคปหน้าจอมานะคะ ในส่วนของตัวรถสวยเหมือนกันนะคะ แค่ต่างกันที่เลขไมล์นะคะ ไม่มีการสวมซาก ไม่มีการติดแก๊สนะคะ รถไม่มีการแต่งเพิ่มก็คือเดิมๆโรงงานนะคะ เราขายรถเดิมเกรด A นะคะ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ทุกคันค่ะ โดยเฉพาะโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จองเพียง 1,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะคะ มีโปรช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีออกรถไปแล้วนะคะ เกิดเหตุฉุกเฉินกุญแจติดในรถน้ำมันหมด ยางแตกรถยกรถสไลด์นะคะ ยกหูได้เลย 24 ชั่วโมง ไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ หรือใครอยากได้สีขาว อยากได้สีดำนะคะ อยากได้เป็นสีอะไรก็แล้วแต่ ของเรามีให้เลือกเยอะนะคะ มีให้เลือกหลายสีกันเลยทีเดียวนะคะ อย่างคันสีดำก็เป็นปี 2021 นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.6G ค่ะลูกค้านะคะ ปี 2021 นะคะ เลขไมล์ก็ประมาณแสนต้นนะคะ ขายเพียง 549,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นปี 2021 นะคะ ใครสนใจสีไหนสเปคไหน แคปหน้าจอโทรหาน้องเอได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เช็คเงินดาวยอดผ่อนกันเข้ามาได้ เงื่อนไขง่ายๆค่ะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ อายุงานน้อยนะคะ 4 เดือน 5 เดือนก็ออกได้ ถ้ามีประวัติการผ่อนอะไรก็แล้วแต่เกิน 1 ปีนะคะ แต่ถ้าใครไม่เคยผ่อนอะไรเลย ต้องอายุงาน 1 ปีขึ้นนะคะ แต่ยกเว้นกรณีพิเศษนะคะ ถ้าเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ บรรจุได้เดือนเดียวก็สามารถมาออกรถได้เลยนะคะ นี่มันดีแบบนี้นะคะสำหรับรัฐวิสาหกิจนะคะ อายุงาน 1 เดือนออกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทำอาชีพอะไรกันอยู่ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะ ค้าขายพนักงานเงินเดือนชาวสวนนะคะ ออกได้หมดนะคะ บางคนบอกว่าค้าขายไม่เดินบัญชี ออกได้ไหมคะน้องเอ ออกได้นะคะ ทักมาคุยกันได้ ถ้าใครมีทะเบียนการค้าแนบทะเบียนการค้า ใครมีสัญญาเช่าแนบสัญญาเช่า ใครไม่มีอะไรเลยก็สามารถเอาบิลที่ซื้อของมาขายยื่นได้เลย ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะลูกค้า ออกง่ายสบายใจได้นะคะ ที่นี่เสรีไทยรถสวยนะคะ เงินดาวน์ไม่ต้องพูด จบที่เราเบาที่สุดจากผ่อนเท่าไหร่ทักมาคุยทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ มาเลยจ้านะคะ นี่ค่ะลูกค้า สวยเหมือนกันนะคะ สีดำนะคะ หายากกว่าจะได้มาสักคันหนึ่งนะคะ ได้คันนี้มาก็คือสุดยอดมากๆนะคะ สีดำปี 2021 ปีใหม่ล่าสุดนะคะ ส่วนใหญ่จะมีเป็นสีเทาเยอะนะคะ สีดำเราไม่ค่อยได้มานะคะ มาเลยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้านี่ 1.6G ปี 2020 549,000 บาทค่ะนะคะ ชอบคันไหนแคปมาได้เลยนะคะ ของเราตรวจรถโดนใจทุกคันลงขายในเว็บไซต์ของธนชาตนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ 200 กว่าจุดก็คือเข้าไปดูกันได้นะคะ นี่นะคะ ของหน้าจอของเราก็คือว่าเป๊ะนะคะ ตรงปกแน่นอน หรือใครอยากจะมาหน้าร้านก็มาไม่ถูกก็โทรหาน้องเอที่เบอร์ 094 598 9256 ขอพิกัดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ค่ะ มาที่คันนี้กันต่ออีกหนึ่งคันนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะก็นี่นะคะ ให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะคะ ปี 2019 ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์130,000นะคะ น้องเอขายเพียงนะคะ 519,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ มีให้เลือกเยอะนะคะ โชว์รูมใหญ่ค่ะ ไล่รอบคันให้ดูก่อนนะคะ ฟิล์มเดิมรอบคันค่ะ อยากได้คันไหนแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าชมคลิปกันไปแล้วนะคะ สนใจคันไหนสเปคไหนนะคะ ปรึกษาเอกสารเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ เอกสารง่าย ๆนะคะทำอาชีพอะไรอยู่ก็ใช้เอกสารตัวนั้นนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของพนักงานเงินเดือนนะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะมีหนังสือรับรองเงินเดือนหรือนะคะสลิปนะคะสลิป คาร์บอนก็ได้นะคะ ย้อนหลัง 6 เดือน statement ที่เงินเดือนเข้านะคะ ย้อนหลัง 6 เดือน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใช้แค่นี้นะคะ แต่ถ้าเป็นชาวสวนนะคะ สวนติดพ่อติดแม่ลูกเอามาใช้ได้นะคะ เอกสารที่ใช้ก็จะมีโฉนดสปกนะคะ สมุดเกษตรทบ5ได้หมดนะคะ จะดูว่าเป็นสวนอะไรกี่ไร่นะคะ ประเมินรายได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ละแบงก์สวนยางสวนปาล์มสวนทุเรียนนะคะ ลูกค้า ก็คือแต่ละแบงค์นะคะ ประเมินให้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็มาดูเอกสารสวนนะคะ ว่ามีสวนอะไรนะคะ สวนยางสวนปาล์มเริ่มต้นที่ประมาณ 7 ไร่นะคะ ถ้าเป็นสวนทุเรียน 3 ไร่ก็พอแล้วนะคะ เอกสารที่ใช้นะคะ ก็มีเอกสารอะไรก็เอาสำเนามานะคะสปกทบ5นะคะ สมุดเกษตร เอกสารตัวไหนที่อยู่ในมือเราก็ใช้ตัวนั้นนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ไม่เยอะค่ะ ใช้ง่าย ๆ ถ้าเป็นในส่วนของอาชีพรับเหมานะคะ รับเหมาก่อสร้างมีสัญญารับเหมาไหมถ้าไม่มีก็ ลองทักมาปรึกษาดูก่อนนะคะ ว่าใช้อะไรยื่นนะคะน้องเอแนะนำให้ได้ แล้วก็อาชีพรับเหมาแทงปาล์มก็ออกได้นะคะ ลูกค้า ค้าขายไม่ได้เดินบัญชีนะคะ ไม่มีสัญญาเช่า ไม่มีทะเบียนการค้า มีแค่บิลนะคะ ก็ออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นสนใจคันไหนสเปคไหนโทรตรงหาน้องเอก่อนเลยนะคะ เบอร์ 0945989256 นะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ น้องเอคุยง่ายใจดีค่ะ ลูกค้า ไม่ต้องเป็นกังวลว่าทักมาคุยแล้วนะคะ ต้องเอาหรือเปล่า ถ้าเงินดาวน์ได้ยอดผ่อนโอเค ลูกค้านะคะ ตัดสินใจได้เลยเอาหรือไม่เอาเราไม่ว่ากันนะคะ ไปคุยกับที่บ้านได้นะคะ ถ้าโอเคเราค่อยทำจองเข้ามานะคะ อยู่จังหวัดไหนไม่ต้องกลัวนะคะ ฝากเซ็นได้ทุกจังหวัด อยู่กรุงเทพก็สามารถเอารถที่สาขาน้องเอได้นะคะ นัดรับที่สาขา หนองจอกมีนบุรีได้เลยนะคะ รถไปถึงไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้าไม่ต้องรับค่ะ คืนมัดจำให้เต็มจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าจะสนใจคันไหนก็แล้วแต่ลองทักมาคุยสอบถามกันก่อนนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ เงื่อนไขง่าย ๆนะคะ อายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ ถ้า ถามว่าอายุเยอะออกได้ไหมนะคะ ก็ออกได้จนถึง 63 64 นะคะ ก็ยังออกได้อยู่ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ในส่วนของเรื่องรายละเอียดรถ ทักมาคุยทักมาปรึกษาโทรตรงได้เลยที่เบอร์ 0945989256 ถ้าใครกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะคะ นึกถึงเสรีไทยรถสวยได้เลยนะคะ ไว้ใจเซลล์เอได้นะคะ ลูกค้า ทักมาคุยทักมา ลองขับอะไรได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ